ยาเพิ่ม เอส พี ซื้อได้จากตรงไหนบ้าง เมื่อเราประสบปัญหา เอส พี หมดจากปาโต้เยา สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม TSX by Astronize และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ เชื่อว่าหลายคนกำลังประสบปัญหา บัตรเล่นสนุกหรือบัตรยาวหมด คราวนี้เวลาเราต่อสู้แล้วเนี่ย เอส พี ก็จะไม่เต็มแล้วนะครับทำให้การเล่นของเราเนี่ยค่อนข้างลำบาก การบอดอาจจะต้องบอดแบบการโดดโจมตีแบบปกติ ส่วนถ้าใครจะหาน้ำยาฟื้น เอส พี เราก็สามารถหาได้จากป้ายร้านที่เป็นแบบนี้เลยครับ ตามเมืองต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ตั้งแต่เมืองหนึ่ง เมืองสี่ เมืองสาม เราก็เข้ามาที่ร้านค้าที่มีป้าย แล้วก็คุยกับเถ้าแก่ร้านยา แต่น้ำยาฟื้นฟู เอส พี นะครับก็จะมีราคาค่อนข้างแพง ไม่ใช่ถูกนะ อย่างน้ำพุทิพย์ก็จะอยู่ที่ ห้า เหรียญทอง ซึ่งจะฟื้นฟู เอส พี ได้แค่ สิบ เท่านั้น แพงขึ้นมาหน่อยเป็น สิบ เหรียญทอง จะฟื้นฟูได้ ยี่สิบ แพงสูงสุดก็อยู่ที่น้ำยาเข็มหยก เพิ่มให้ สามสิบเจ็ด จะอยู่ที่ สิบห้า เหรียญทอง ถ้าเราใช้จริงๆอ่ะบอกเลยนะครับมีเป็นพันก็ไม่พอ ฉะนั้นการที่เราจะบอดด้วย เอส พี อาจจะไม่ค่อยเหมาะ แต่ถ้าเราจะเอาไปตีบอสเฉยๆอ่ะก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ เราอาจจะซื้อมาก่อน แล้วไปเซตค่าบอทจากตรงนี้ เลือกในส่วนของการประลอง แล้วก็เลือก เอส พี ที่เราจะทำการเติม หรือฟื้นฟูว่าเราจะฟื้นฟูให้ตัวละครไหนหลักๆ ในกรณีที่เราใช้หวังอี้ก็ให้ใช้หวังอี้ แต่ถ้าเราเล่นเป็นลิปโป้ก็ให้ไปใช้ลิปโป้นะครับ ปรับ เอส พี ตรงนี้ปรับเลือดแล้วแต่เมืองแรกก็จะอยู่ด้านบนอย่างที่เห็น เขาจะเป็นรูปป้ายสีฟ้า แต่ถ้าเป็นเมืองอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเปยไฮเราอาจจะต้องเดินขึ้นมาหน่อย เข้าไปในเมืองก่อน เมื่อเข้ามาในเมืองแล้วเนี่ยก็จะเจอป้ายสีฟ้า ส่วนร้านค้าบางทีอาจจะไม่ได้มีขายน้ำยาฟื้นฟู เอส พี แต่จะเป็นน้ำยาฟื้นฟูเลือด ฉะนั้นเราต้องดูเป็นที่เมืองเมืองไปนะครับ อย่างเยี่ยนเฉิน เราเดินเข้ามาในเมืองหน่อยนะครับ ไปอีกหนึ่งวาร์ปนี่เลย ร้านค้าป้ายฟ้า แล้วเราก็คุยกับเถ้าแก่ขายยา กดทำการซื้อนะครับ พวกขวด เอส พี กับขวดเลือดเนี่ยจะใกล้เคียงกันในร้านค้าพวกนี้ แต่ก็จะมีราคา ต่อให้ไปเมืองไหนอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก และการฟื้นฟูมานาหรือเลือดนะครับไม่ได้มีเท่านี้ เรายังสามารถนอนลงเตียมพักผ่อนจากตรงนี้ได้นะครับ ห้องพักกดเข้าไปปุ๊บนี่กดเข้าไปเลยเห็นไหมเขาจะหักทองนิดนึง แต่แลกมากับการฟื้นฟูเลือดที่เต็ม และมานาที่เต็มของทุกๆตัวนะครับ ในกรณีที่เราไม่ซื้อเราอาจจะต้องไปทำการบอดเพื่อให้ได้วัตถุดิบในรูปแบบอื่นๆมา เขาจะมาในรูปแบบของอาหาร หรือปลาคงปลาเค็มก็ว่ากันไปนะครับ พวกนี้เวลานั้นเราสามารถไปทำการ drop ได้ แต่จุด drop เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงแล้วกันนะครับ ส่วนน้ำยา เอส พี จะมีนอกเหนือเลยก็คือ เราสามารถไปทำการเปิดหอคู่กายทหารบ้าน หรือไปซื้อจากร้านค้าจากตรงนี้ แล้วก็เลือกในส่วนของทั่วไป และก็มาเลือกในส่วนของการฝึกวิชา เขาจะอยู่ที่ถุงฝึกวิชานะครับ เวลาเราซื้อมาเปิดก็มีโอกาสได้รับ สาม ชนิดจากในนี้ บางทีเราอาจจะได้พายลูกแกะเพิ่ม เอส พี หรือจะได้เป็นปลาทอดทั้งตัวนะครับ แต่ถ้าได้เป็นสุราจะเพิ่ม mana หรือ เอส พี ยอดข้าวก็จะเพิ่ม เอส พี ถึง เจ็ดสิบหก เนี่ยพวกนี้เห็นไหมเราสามารถใช้ทองโถมได้ แต่มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะเก็บบัตรเล่นสนุก หรือบัตรยาวไว้ ใช้แค่น้ำยาพวกนี้ในการตีบอสอย่างเดียว และเราก็ไปเปิดบอทโดด auto อย่างนั้นก็จะพอให้เราเนี่ยช่วยประหยัดได้สักเล็กน้อย ฉะนั้นใน part นี้ผมก็มาแนะนำประมาณนี้ดีกว่านะครับในการซื้อยา เอส พี หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปละครับ